สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel Tarot ho เก้าสิบเก้า นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษลัคนาเมษผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภาคม ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ประจำเดือนกรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ แล้วก็ต้องบอกก่อนทุกครั้งนะคะว่าการทำนายนี้เนี่ยคือการทำนายโดยรวม คือการทำนายโดยทั่วไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือบางทีอาจจะไม่ตรงกับชีวิตคุณเลยก็ได้ แล้วก็สถานการณ์เหตุการณ์นะคะอาจจะสลับฝั่งสลับฝ่ายเป็นไวเวอร์ซ่าเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นให้มีวิจารณญาณในการรับชมนะคะ อย่าอินจนเกินไปนะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มดูให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษคนโสดก่อนเลย ว่าความรักของคนโสดชาวราศีเมษในเดือนกรกฎาคมความรักเป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ห้าไม้เท้า สี่ไม้เท้า สิบดาบ เก้าถ้วย แล้วก็ไพ่ The Star ขอไพ่ขยาย The Star หน่อยค่ะ The Fool สำหรับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในตอนนี้เรามองว่าคนโสดชาวราศีเมษนะ สิ่งที่คุณมองเนี่ย มันไม่ได้เป็นการมองหาความรัก ถ้าถ้าไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Fool เนี่ย เรามองว่า คนชาวราศีเมษลัคนาเมษคนโสดหลายๆคนเนี่ย ยังรักอิสระอยู่ เรามองว่าสิ่งที่คุณคาดหวังในตอนนี้ มันคืออิสระในการใช้ชีวิต อิสระทางการเงินและอิสระทางการงาน ในช่วงนี้เนี่ยสิ่งที่ชาวราศีเมษลัคนาเมษคิดจะทำเนี่ย เรามองว่ามันเป็นการพยายามเริ่มต้นในเรื่องหน้าที่การงาน ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ห้าไม้เท้าคือการพยายามสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง ในเรื่องของการงาน เพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยเป็นที่พึ่งให้กับครอบครัวได้ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยต่อให้ชาวราศีเมษนะจะหกระเหิน เอ่อเดินทางไปไกลแค่ไหนก็ตาม แต่ในช่วงเดือนกรกฎาคม คุณเริ่มที่คิดอยากจะกลับบ้าน กลับไปสู่ถิ่นฐานบ้านเกิดของตัวเองหรือบางคนเนี่ย ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ทำงานราชการนะ ก็อาจจะมีการแข่งขันหรือว่าโยกย้าย มีการสอบแข่งขันโยกย้ายกลับไปสู่ถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองเมืองนอนได้ในช่วงนี้นะคะ แล้วก็เท่าที่ดูถ้าในเรื่องความรักเนี่ย เรามองว่าถ้าถามว่าชาวราศีเมษลัคนาเมษเนี่ย มีโอกาสพบเจอความสัมพันธ์ใหม่ๆไหม เรามองว่าชาวราศีเมษลัคนาเมษอ่ะไม่ได้มองใครเลย เป็นประเภทที่แบบ friendly กับทุกคนนะ ถ้าขึ้นมาเป็นไพ่เก้าถ้วย แล้วก็มีคนที่แอบชอบคุณเนี่ยเยอะมาก แต่คุณเททุกคนเลย ใครเข้ามาก็ไม่ถูกใจ คุณเป็นคนที่มองการไกลแบบผู้ใหญ่ ถึงแม้จะมีความเจ้าอารมณ์แบบเด็กๆไปบ้าง แต่ก็ถ้าในเรื่องความรักเนี่ย คุณก็จะมองคนที่เพียบพร้อมหรือมีอะไรบางอย่างที่เท่าเท่ากัน ในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่า มันเป็นเดือนแห่งการก่อร่างสร้างตัว สร้างความมั่นคงในเรื่องหน้าที่การงาน แต่ถ้าในแง่ของความสัมพันธ์ไพ่ The Fool ขึ้นมานั่นหมายความว่าคุณยังรักอิสระอยู่ คุณยังเลือกที่จะโสดต่อไปอยู่ ถึงแม้จะมีคนเข้ามาชอบ คุณก็ยังเลือกที่จะอยู่กับตัวเอง แล้วมีความสุขในแบบฉบับที่คุณเป็นมากกว่าที่จะครองคู่นั่นเองค่ะ โอเค คราวนี้เรามาดูต่อให้กับ ชาวราศีเมษลัคนาเมษที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์กันบ้าง ไหนดูซิว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีเมษลัคนาเมษที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์เนี่ย คุณเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เช่นไรมาบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะขึ้นมาเป็นไพ่ไม้เท้า คิงดาบ อืม เห็นเลยว่า <laughs> ชาวราศีเมษลัคนาเมษเป็นคนที่เด็ดขาดมากๆในช่วงที่ผ่านมา อดีตที่ผ่านมามันเลยกลายเป็นว่า ถ้ามีใครสักคนหนึ่งที่ตัดจบก็น่าจะเป็นตัวชาวราศีเมษลัคนาเมษเอง ไม่ว่าคุณจะเป็นครอบครัวกับเขาแล้วหรือยังไม่เป็นครอบครัวก็ตาม ไพ่ใต้สำรับขึ้นมาเป็นไพ่เจ็ดดาบ ชาวราศีเมษเป็นคนไม่ชอบคนโกหกค่ะ ไพ่เจ็ดดาบนั่นหมายความว่าคุณมีความรู้สึกเหมือนคนที่คุณรักเนี่ยเขาปิดบังซ่อนเร้นหรือทำอะไรลับหลังคุณ และคุณเองอาจจะสงสัยมาเป็นระยะเวลานานแล้วด้วย เพราะว่าไพ่เจ็ดดาบขึ้นมาในตำแหน่งไพ่ใต้สำรับ นั่นหมายความว่าคุณสงสัยเป็นเวลานานแหละ แล้วคุณก็เลือกที่จะจับตามอง และในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เรามองว่าคุณจับได้ว่าเขามีการนอกลู่นอกทางเกิดขึ้น มันเลยทำให้ชาวราศีเมษลัคนาเมษเนี่ยเลือกที่จะไม่คุยแล้ว เลือกที่จะไม่ฟังเหตุผล แล้วก็เลือกที่จะตัดสินใจหรือบอกกับเขาไปตรงๆเลยเลยว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมันต้องเป็น the death แล้วนะ มันต้องจบแล้วนะ คุณไม่ไปต่อ เพราะที่ผ่านมาชาวราศีเมษลัคนาเมษรู้สึกว่าคุณทำได้เต็มที่แล้ว แล้วคุณพยายามอย่างมากเพื่อให้ความสัมพันธ์เนี่ยมัน move on ไปข้างหน้า ซึ่งไพ่ The Death ขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งตรงกลางนะคะ นั่นหมายความว่าความสัมพันธ์ที่คุณเจอเนี่ยชาวราศีเมษลัคนาเมษคุณรู้สึกว่าที่ผ่านมามันระหองระแหงมันมันเสี่ยงกับการจบความสัมพันธ์หลายครั้งหลายคราวมาก และถ้าหากว่าคุณเป็นครอบครัวกัน นั่นหมายความว่าชาวราศีเมษลัคนาเมษทำถึงที่สุดแล้วที่จะประคับที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นั้นไหว แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ เรามองว่าด้วยความที่เป็นคนที่มีความอดทนต่ำ ก็เลยกลายเป็นว่าชาวราศีเมษลัคนาเมษรู้สึกว่าฉันไม่จำเป็นต้องทน แล้วก็เลือกที่จะตัดจบในช่วงที่ผ่านมา คราวนี้เรามาดูสถานการณ์ณปัจจุบันของชาวราศีเมษลัคนาเมษกันบ้างนะคะ สถานการณ์ณปัจจุบันของชาวราศีเมษลัคนาเมษเนี่ยไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ห้าถ้วย King of Cups Judgment สามเหรียญ แล้วก็ไพ่ Page of Cups ไพ่ใต้สำรับ ไพ่ใต้สำรับนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ Knight of Pentacles คือเรามองว่าในมุมของชาวราศีเมษลัคนาเมษอะถ้าขึ้นมาเป็นไพ่ใบเนี้ย มันคือการที่ชาวราศีเมษลัคนาเมษอะ รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันถึงทางตันละ คุณอาจจะเลือกที่จะไม่ไปต่อละ คุณเลือกที่จะมองหาจุดอื่น หรือว่าโฟกัสเส้นทางอื่น ถ้ามันจะมีเรื่องให้ต้องคุยจริงๆ ก็น่าจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์หรือว่าการเงิน ทีนี้เรามาดูไพ่สถานการณ์ณปัจจุบันกัน ไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ห้าถ้วย นั่นหมายความว่า คุณยังรู้สึกเสียใจทุกครั้งที่มีคนมาพูดถึงความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ในสิ่งที่คุณมองเขาเนี่ย คุณก็มองว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้จับปลาสองมือ รวมถึงไพ่ Judgment นะคะ เรามองว่าชาวราศีเมษและลัคนาเมษเนี่ย เลือกที่จะจดจำ จดจำพฤติกรรมที่มันไม่ดีของเขาไว้ หรือเรียกง่ายคือเลือกที่จะแค้นมากกว่าที่จะให้อภัย ทีนี้เนี่ยไพ่ Judgment นะคะ ขึ้นมาคู่กับไพ่สามเหรียญ นั่นหมายความว่าในช่วงเดือนกรกฎาคม หรือว่าในช่วงที่ผ่านมาก็ได้นะ คือสถานการณ์มันเป็นปัจจุบันเนี่ย คือเรามองว่าชาวราศีเมษและลัคนาเมษเนี่ย เลือกที่จะป่าวประกาศให้ทุกคนรู้ว่าโอเค ตอนนี้ฉันโสดแล้วนะ คุณอาจจะมีการป่าวประกาศผ่านโลกโซเชียลว่าตอนนี้เนี่ยมีการเลิกลากับเขาคนนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้มีคนมากมายให้ความสนใจในตัวคุณ แล้วก็มีเพื่อนเนี่ยเข้ามาถามถึงสถานการณ์แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาคนนั้น ซึ่งณเวลานี้หลายๆคนชาวราศีเมษลัคนาเมษนะ อาจจะมีคนอายุน้อยที่เคยเป็นเพื่อนคุณ หรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมเรียน เพื่อนร่วมทำงานก็ได้นะ เข้ามาจีบเข้ามาชอบ ซึ่งจริงๆคุณก็ชอบการเอาอกเอาใจของเขาแหละ แต่เรามองว่าคุณก็ยังเลือกที่จะให้สถานะมันยังคงอยู่ในรูปแบบของการเป็นเพื่อนไปก่อน คนที่คุณมีประเด็นปัญหาด้วยนะคะ จะเป็นชาวราศีมังกรซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็ชาวธาตุน้ำนะ คราวนี้เรามาดู energy ในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดกันค่ะ ไหนดู energy ของชาวราศีเมษหน่อยค่ะว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาคนนั้น ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ The Moon The Hermit แปดไม้เท้า The Hangman และไพ่แปดเหรียญ คือเรามองว่าในตอนนี้ชาวราศีเมษลัคนาเมษอะยังเครียดเกี่ยวกับเรื่องของเขาอยู่ แต่ไม่ได้เครียดเพราะอยากให้เขากลับมา แต่ว่าไพ่บทสรุปมันขึ้นมาเป็นไพ่แปดเหรียญ นั่นแสดงว่าคุณเครียดเพราะว่ามันมีเรื่องค้างค้าง โดยเฉพาะเรื่องเงิน แต่ถ้าถามว่าชาวราศีเมษจะเลือกที่จะไปคุยก่อนไหม เรามองว่าคุณเป็นคนมีอีโก้ คุณจะไม่เริ่มต้นพูดคุยก่อน แต่ถ้ามันมีเรื่องการติดค้างเรื่องเงินจริงๆเนี่ย เรามองว่าชาวราศีเมษอะอยากได้ในส่วนที่เป็นของคุณกลับคืนมา แต่เลือกที่จะไม่พูดแล้วก็เครียดอยู่ในใจ สถานการณ์ความรู้สึกของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะขึ้นมาเป็นไพ่เดอะมูนแสดงว่าในช่วงนี้จริงๆชาวราศีเมษลัคนาเมษอะยังมีการคิดถึงเขาอยู่ แล้วก็เสียดายเวลาช่วงที่ผ่านมาณ ณ เวลาเนี้ยต้องบ่งบอกเลยว่าความรักมันไม่เหลือละ แต่มันยังคงเหลือภาพความจำ แล้วก็ความผูกพันที่มันเป็นสัญญาณเตือนอะว่า คุณเคยผ่านเรื่องราวชีวิตกับเขาคนนั้นมา ทีนี้เนี่ยพอไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาเป็นไพ่แปดเหรียญเนี่ยนั่นนั่นหมายความว่าคุณรู้สึกว่าคุณอยากผ่านช่วงเวลาเนี้ยที่มันยังต้องไปนึกถึงเขาที่มันยังไปจดจำเรื่องราวของเขา แสดงว่าชาวราศีเมษและลัคนาเมษเองอะไม่อยากแม้กระทั่งจะจดจำแต่ยังลืมไม่ลงแค่นั้นเองแล้วก็ไม่ได้อยากได้กลับมาด้วย ทีนี้เรามาดู energy ของเขาค่ะว่าเขารู้สึกยังไงกับชาวราศีเมษลัคนาเมษบ้าง สถานการณ์เหตุการณ์อาจจะสลับฝั่งสลับฝ่ายได้นะคะ energy ของเขานะคะขึ้นมาเป็นไพ่เก้าไม้เท้าเก้าไม้เท้าคือเขาไม่ปิดบังแล้วในตอนนี้ถ้าเขามีคนอื่นนั่นหมายความว่าเขามีการ make love กันแบบออกหน้าออกตา ทำให้ทำให้เห็นเลยว่าเขามีตัวเลือกเขามีทางเลือกไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สองดาบ สามถ้วย มหาเล็กเหรียญ เออเด็กเหรียญแล้วก็มหาเล็กดาบ คือจริงๆแล้วลึกๆอ่ะเขาก็ยังคิดถึงคุณนะแล้วเขาก็ยังต้องการกลับมาหาคุณเขายังต้องการที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์น่ะและในขณะเดียวกันเขาก็ make love กับอีกคนหนึ่งไปด้วย เพราะฉะนั้นตัวเขามีตัวเลือกแล้วเขาก็ยังชิลอยู่แสดงว่ายังไม่ได้รู้สึกผิดแล้วก็ยังไม่ได้รู้สึกว่ามันจะเป็นปัญหาในตอนนี้คือเรามองว่าตัวเขาเป็นคนสบายๆอะค่ะจากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยเขาแทบไม่นึกถึงคุณเลยเขานึกถึงแค่เรื่องของความสุขของตัวเขาเองเงินที่เขาต้องใช้และในตอนนี้เรามองว่าเขาอะอาจจะพูดบอกคุณมาแล้วด้วยถ้าหากว่าคุณมีธุรกิจร่วมกันหรือว่ามีเงินร่วมกันเขาอาจจะพูดบอกกับคุณมาแล้วด้วยว่าอันไหนคือส่วนของเขาอันไหนคือส่วนของคุณเหมือนเขาดูเป็นคนจัดแจงไปหมดเลยค่ะและในตอนนี้เขาคิดว่าไม่ว่ายังไงก็ตาม คุณจะเป็นฝ่ายรอเพราะที่ผ่านมาชาวราศีเมษลัคนาเมษอาจจะทำให้เขาเคยตัวด้วยการอยู่นิ่งๆและรอให้เขาสำนึกได้ และในครั้งนี้เขาก็ยังคิดเช่นนั้น ทีนี้เรามาดูบทสรุปกันค่ะว่าในเดือนกรกฎาคมความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษลัคนาเมษที่มีประเด็นปัญหาจะเป็นยังไงต่อไป สามดาบ หนึ่งถ้วย สามเหรียญ สี่ถ้วย แล้วก็ ราชินีไม้เท้า อืม ชาวราศีเมษนะชาวราศีเมษลัคนาเมษถ้าหากว่าคุณเจอสถานการณ์นี้อยู่มันจะเป็นหนักสำหรับคนที่เคยเป็นครอบครัวกันแล้วมีลูกด้วยกันเพราะไพ่หนึ่งถ้วยมันคือสิ่งที่เริ่มต้นกันมาแล้วอะค่ะมันยากที่จะแก้ไขมันยากที่จะแยกออกจากกันเพราะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ยอมแล้วมันแล้วมันก็มีโอกาสสูงมากที่ในเดือนกรกฎาคมชาวราศีเมษลัคนาเมษจะต้องมาทะเลาะกับเขา มีการทะเลาะกันถกเถียงกันทำให้ทุกอย่างมันดู กระจัดกระจายยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณมีการลงทุนร่วมกัน เป็นครอบครัวกันมาก่อนหน้านี้ เรามองว่าเป็นเรื่องยากที่จะคุยกันให้เข้าใจในเดือนกรกฎาคม เพราะหนึ่งเลยอีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะไม่ยอมแบ่งไม่ยอมแยกหรือว่าไม่ยอมเลิก ส่วนตัวชาวราศีเมษลัคนาเมษอาจจะอยากเลิก แต่อีกฝ่ายไม่ยินยอม ก็ทำให้เกิดการโต้เถียงการขัดแย้ง จะเริ่มต้นใหม่ก็เริ่มได้ยาก และไพ่สี่ถ้วยขึ้นมานั่นแสดงว่ามีญาติผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องอีก ทำให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ย ตอนเริ่มก็เริ่มยาก ตอนแยกก็แยกยาก ในเดือนกรกฎาคมมีโอกาสการทะเลาะกันค่อนข้างสูงค่ะ คราวนี้เรามาดูคำแนะนำจากไพ่กันค่ะว่าไพ่อยากบอกอยากเตือนอยากแนะนำอะไรชาวราศีเมษลัคนาเมษบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะขึ้นมาเป็นไพ่ร่มสีเทา เรามองว่าชาวราศีเมษลัคนาเมษเนี่ยเป็นคนที่รักแรงเกลียดแรง เพราะฉะนั้นเวลาเกลียดแล้วเนี่ยจะกอดเก็บความเกลียดความโกรธความทุกข์ไว้กับตัวเอง ทั้งๆที่บรรยากาศภายรอบนอกเนี่ยก็หมายถึงว่าญาติพี่น้องเอ่ยเพื่อนฝูงเอ่ยเขาให้กำลังใจคุณดีมาก แต่คนที่กักเก็บอารมณ์โกรธอารมณ์เกลียดเอ่อเครียดแค้นไว้เนี่ยก็อาจจะเป็นชาวตัวราศีเมษตัวชาวราศีเมษลัคนาเมษเอง เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าในเมื่อสถานการณ์มันมันยากที่จะควบคุม คุณก็ต้องควบคุมจิตใจตัวเองให้กลับมาแข็งแกร่ง เข้มแข็ง แต่ไม่ใช่การแต่ไม่ใช่การหักดิบหรือเผด็จการ ไม่งั้นคนที่ทุกข์จะเป็นตัวคุณเองนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่บอกยิ่งสูงยิ่งหนาว ถ้าหากว่าเส้นทางที่คุณเดินมันเหน็บหนาวและต้องแบกเพียงลำพัง ไพ่บอกว่า ก็ให้คุณเนี่ย จงยอมรับมันแล้วก็สู้กับความยากลำบากนั้น เดี๋ยวมันจะผ่านไปได้ เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองนะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับชาวราศีเมษลัคนาเมษ ประจำเดือนกรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวสามารถทักทายกันเข้ามาสอบถามคิว หรือว่ารายละเอียดในการดูดวงได้นะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ